ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา unboxing โมเดลเครื่องบินนกแอร์อีกแล้วนะครับผม อีกลำหนึ่งที่ผมมีนะครับ คือ Boeing ในหน้ากล่องเขียน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย นะครับผม นกแอร์ Registration HS-DBG นะครับผม สเกลหนึ่งต่อสี่ร้อย นะครับผม by Phoenix Model เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม เป็น เป็นนก เป็นนกลายสีเขียวๆนะครับผม ลายนี้เป็นลายที่ ละลำนี้เป็นลาย ยังตอนนี้ก็ยังบินอยู่นะครับผม แต่โมเดลนี่หายากมากนะครับ นะครับ ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ยังไม่มีเวลาได้รีวิวเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาดู detail ต่างๆกันนะครับ ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้นะผม ก็เป็นตัวโชว์ของมันนะผม ตา- ตามสไตล์ Phoenix นะครับ ก็ที่เปิด Phoenix รุ่น รุ่นก่อนๆหน้านี้ก็จะไม่ ไม่ได้เขียน The Heart of Aviation นะครับ จะเป็นโลโก้ของมันนะครับผม นี่คือคำเตือนนะครับผม อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาของกล่องนะครับ ก็กล่องก็อย่างนี้นะครับผม ก็ทำลวดลายออกมาได้ ได้ดีมากนะครับ ก็ข้างหลังเป็นเขียน Limited Edition นะครับผม เอ่อ มีโลโก้นกแอร์ด้วย มีเขียน The Heart of Aviation ข้างหลังกล่องนะครับผม ถ้าเป็น Phoenix รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆนานานะครับ ข้างหลังแต่เราไม่อ่าน <laughs> นะครับ ขี้เกียจ โอเค เราไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลย ก็กล่องนี้ผมได้มาในราคา สองพัน ต้นๆ สองพันสองร้อย นะครับผม ก็เป็นราคาที่ก็พอรับได้นะครับผมสำหรับผมนะครับ มาแกะกัน นี่มันก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยโอเคเรามาแกะกันเลย เอ้ย แกะยากอยู่นะ นี่ สวยมากครับผม เรามาดูดีเทลของมันกัน สวยมากครับผม นกใบเตย ชื่อเล่นของมันนะครับผม ผิด โอเค เรามาดูรายละเอียดของมันกันเลยนะครับผม โอเค หน้าตามันหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับผม ก็มีชื่อว่านกใบเตยนะครับ เพราะว่ามันเขียนอยู่ที่ ส่วนหน้าของมันนะครับ เขียนนกใบเตยนะครับผม ล้อก็ทำได้ดีอยู่นะครับผม มี ทะเบียนตรงล้อนะครับ นะมีประมาณนี้ ปากนก ทำได้ดีขึ้นนะผมจากรุ่นก่อนๆ จากรุ่นก่อนหน้านี้ทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็มีโลโก้นกแอร์ ดับเบิลยู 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 นกแอร์ ดอท คอม เทล หนึ่งสามหนึ่งแปด Engine ซี เอฟ เอ็ม ห้าหกเจ็ด บี นะครับผม ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับรุ่นก่อนๆอันนี้ บางบางเผลอๆดีกว่ารุ่นปัจจุบันด้วยนะครับ นะ รุ่น ก่อนยังไม่มีเสาอากาศนะครับผม นี่ winglet อ๋อโฟกัส โฟกัสดิ ติดปัญหากล้องไม่โฟกัสนะครับผม ก็ winglet เป็นยังเป็นสีเหลืองๆอยู่นะครับผม ซึ่งนกแอร์ปัจจุบันมันจะเป็น มันจะเป็นไม่ใช่สีเหลืองแบบนี้นะครับผม นี่ครับ winglet นะประมาณนี้ เป็นลายแบบแนว นก นกสีเขียวครับ นกเขียว นี่ข้างหลัง เห็นประมาณนี้เลย ก็เป็นโลโก้นกแอร์นะครับผม มี ตรา สัญลักษณ์ธงชาติประเทศไทยนะครับผม ก็เป็นลายแบบลายไล่ไล่ระดับสีนะครับเข้มไปถึงจางนะครับผมเนี่ยข้างหน้าเข้มข้างหลังจางนะฮะประมาณนี้ ถือว่าทำสวยมากเลยนะครับผม เป็นรุ่นที่คนที่คนเขาต้องการมากๆนะครับ ล้อก็อย่างที่เห็นเราก็หมุนได้นะครับ มาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้าก็ ทำได้ดีเลยทีเดียว มาดูข้าง ฝั่ง ฝั่งขวาของเครื่องบินนะครับผม เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเนาะ ฝั่งขวานะครับผม จะเป็นด้าน คล้ายๆกันนะผม แต่มีบางอย่างที่ แปลก ไม่เหมือนด้านที่แล้วคือเป็นด้านภาษาไทยนะผม ก็ สังเกตที่ detail ดับเบิลยู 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 นกแอร์ ดอท คอม มีโทรนะครับผม โทรที่เป็นภาษาไทย เมื่อกี้เป็นเทล ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นกใบเตยนะผม เขียนเป็นภาษาไทยเนาะ นะครับ สกรีนได้ดีมากนะครับผม โอ้ย มา ด้านนี้ก็ ก็เหมือนด้านที่แล้วเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ สวยมากๆเลยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็ เป็นลายที่ สวยมากเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมมันหายากนะครับ มันก็เลยมีการต้องความต้องการการตลาดที่สูงมากเลยลำนี้นะฮะ ก็ มาดูด้าน รายละเอียดรอบๆกันดีกว่านะครับผม นี่ ลำเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งต่อสี่ร้อยมันเป็น มันก็ค่อนข้างมีขนาดเล็กนะครับผม เล็กมากๆนี่ข้างล่าง เป็น อีก แบบหนึ่งนะครับผมข้างล่างนะฮะข้างบนก็อย่างนี้นะครับผม ก็มันสำหรับเด็กที่ มี เอ่อ วุฒิภาวะพอที่สามารถดูแลเล่นได้นะผมถ้าเด็กเล็กเล็กๆเลยมาเล่นเนี่ยมันก็ อาจจะพังได้เพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากนะครับผมมันไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่มันดีเทลสมจริงเป็นของสะสมอะเนาะประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ก็ สำหรับคนที่อยากจะได้นะผมผมก็พอมีแหล่งใน Facebook นะครับผมก็ไป ค้นๆหาเอานะครับผมส่วนใหญ่มันจะเป็น คน เขามีเหลือมันประมาณว่าคนเขาเบื่อแล้วเขาก็ปล่อยในกลุ่มซื้อขายกันนะครับ หาในเพจ ตัวแทน จำหน่ายก็ไม่ค่อยมีนะผมเพราะมันไม่ใช่ของที่ผลิตมาตลอดเนาะก็ เป็นของ Limited Edition นะผมก็วันนี้คงมีแค่นี้เนาะถ้าใครอยาก ดูการรีวิวอื่นๆก็ นะฮะก็บอกมาได้แล้วก็ กดติดตามไว้ด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้เนาะก็ บ๊ายบายนะครับผม อยู่